สวัสดีครับพี่น้องยามมื้อเช้า สวัสดีเช้าวันจันทร์ วันนี้ก็เป็นวันหยุดชดเชยเนาะ วันนี้ก็มาเว้าเรื่องการเมืองอีกจักหน่อยพี่น้องครับ หลังจากเราฟังข่าวมาได้หลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาวิเคราะห์ครับพี่น้อง มาวิเคราะห์ว่าครับ ทุกข่าวทุกยูทูบเบอร์ที่เป็นนักข่าวของเมืองไทยเขาวิเคราะห์ว่าครับ เฮานี่อ่อนคัก อ่อนกว่าครับเขมรหลาย อ่อนกว่าฮุนเซนหลายครับ ตรงที่เขามาขุดไอ้เลนหรือขุดอะไรนะ ขุดไอ้เนี่ยกำบังนะ บังเกอร์นะครับเนาะ มันไม่ใช่ของเขมรครับ เขารุกล้ำ รุกล้ำเข้ามาครับ ตั้ง 2 กิโลเมตรกว่า แล้วก็เฮ็ดซื่อๆ เฉยๆ มันบ่แม่นพื้นที่พิพาทครับ บ่แม่นพื้นที่พิพาท เขาตีหลุย เขาตีหลุยรัฐบาลไทยก็อ่อนครับ ทั้งที่รู้ว่าที่ตรงที่เขาขุดมาเขาล้ำมา เป็นเขตของประเทศไทย แต่ไปออกข่าวว่าเป็นข้อพิพาทครับพี่น้อง อ่อนหลายครับพี่น้อง อ่อนหลายครับ รัฐบาลไทยต้องแก้ไขครับ ต้องผลักดันออกไปได้ครับผมพี่น้องครับ เพราะว่ามันบ่ได้ครับ คดีอ้าง คดีอ่อนจังซี่นะครับ ประเทศไทยหมดอันพุ้นล่ะ พนมดงรัก หมดเอเรียเขาได้ไปหมดนะครับ ก็ได้ว่าของเขาเนาะ ก็อยากฝากทั้งรัฐบาลครับ อย่าไปเชื่อฮุนเซนหลาย เมืองแล้วนี่ เสี่ยงเมียงครับ เล่ห์กลหลายคัก อย่าไปบอกว่าเป็นข้อพิพาท ผมคิดว่าน่าจะเป็นผืนแผ่นดินไทยครับ เพราะล้ำเข้ามาเกินเขตที่ครับ อันนี้มันเป็นเขตไทยโดยชัดเจนครับ เข้ามา 2 กิโลกว่านี่ครับ พี่น้อง ที่ทางเขาสำรวจบนนักข่าวต่างๆ ครับ เขาก็วิเคราะห์วิจารณ์ว่า อันบ่แม่นแล้ว อ่อนไปแล้วครับ เฮาก็เมืองไอ้น้องเนาะ เราก็ถือว่า คือเฮามีความเป็นธรรมครับ ของที่ดินของประเทศเจ้าของก็ต้องรักษาเนาะครับ บ่มันอ่อน เจรจาอย่าให้หยุดยิง หยุดยิงมันต้องเอาตรงที่เขาขุดไอ้เลนหรือขุดไอ้ครับคลองนะ ที่เขามาเป็นเกาะกำบังนะครับ ต้องยึดคืน ต้องผลักดันทหารของเขมรออกไป ฮุนเซนถ้าแยกๆ เลยบ่ครับ เขาให้ไว้หน้าบ่ เขาไม่ว่าไว้หน้ารัฐบาลไทยเลยครับ พี่น้องครับ บ่ไว้หน้ารัฐบาลไทยเลยครับ อาจอย่างเดียว แนะนำกันไปฟ้องศาลโลก เขาได้ฟ้องหยังที่เฮาครับ พี่น้องครับ ไปลงเขาทางเขาบ่ได้ดอกเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าครับ เฮากำลังใจเนาะพี่น้อง รัฐบาลต้องฟ้าวแก้ไขครับ เพราะมันเป็นผืนแผ่นดินไทยครับ ที่เขารุกล้ำเข้ามา มันบ่แม่นที่พิพาทนะครับเนาะ บ่แม่นที่พิพาท หม่องนี้มันเป็นของแผ่นดินไทยเลย ต้องผลักดันพี่น้องครับ ต้องผลักดัน ถ้าเขาบ่ออกครับ จะใส่ความรุนแรงมันก็เหมาะสมครับพอเป็นแผ่นดินไทยเขาจะมายึดครองได้ไงเนาะ อันนี้ผมวิเคราะห์ฟังข่าวแต่ละช่องบ่สิเป็นนักข่าว ครับวิเคราะห์ทุกคนวิเคราะห์ในทางเดียวกันพี่น้องครับ ตรงนี้เป็นผืนแผ่นดินไทย ไม่ใช่ตรงที่ทำ MOU ไม่ใช่ตรงที่เป็นข้อพิพาท อันนี้มันลุกล้ำเข้ามาเลยพี่น้องครับลุกล้ำเข้ามาแล้วท่าแย้งๆอีกครับพี่น้องครับ สรุปแล้วคือฮุนเซนน่ะคบบ่ได้ครับพี่น้องครับคบบ่ได้เลยครับเฮาก็อย่าไป ครับเพื่อนฝูงถ้าเพื่อนฝูงเป็นแบบนี้เนาะครับอดีตนายกก็เศร้าเป็นหมู่ซะ ผมดูดอกเขาไม่เคยการครับประชาชนชาวไทยรู้ว่าเขาเคยช่วยเหลือครับ ทางท่านมาแตบามันก็บ่ได้ครับกันมาเอาของกันโอ้พี่น้องครับบ่ถูกต้องครับเราต้องรักษา อธิปไตยเนาะ เขาเมืองเดียวนี่ไปหน้าพี่น้องสิไปคุยกับสิมีตา ห้ามถอนเอาถอนทหารออกมาอยู่เลยของเฮาต้องมาอยู่หม่องหัน เพราะว่าหม่องหันเป็นที่ไทยชัดเจนครับเขาลุกล้ำก็มา2 กิโลเท่าไหร่ล่ะครึ่งใช่ไหมครับที่มาขุดคูเรตครับพี่น้อง นี่ละ ครับ สิมาขอพิพาท ต้องถอยออกมาถอยจะได้ของไทยครับพี่น้องครับแผ่นนี้ตรงที่เขาขุดเป็นของไทยไม่ใช่ตรงข้อพิพาทไม่ใช่ตรงข้อที่ทำ MOU ครับต้องจัดการพี่น้องครับจัดการออกไปเลย ให้มันถมขึ้นน้ำครับมันเสียงบประมาณประเทศอีก จะมาขุดเห็นหยังครับคันที่รู้อยู่ไทยก็เป็นข้อพิพาทได้ถอยมา ถอยจังไหนครับท่านรัฐมนตรีกลาโหม ครับถอยแบบใดที่ของก็ดิถอย ขันเขาขุดก็มาอีก ก็ดิถอยออกมาอีกสิครับ อันนี้มึงเนี่ยครับท่านมึงเด้อครับมึงเพราะว่าที่แล้วเขาสรุปแล้ว ที่ตรงที่เขามาขุด เป็นแผนแผ่นดินไทยไม่ใช่ตรงข้อที่ทำ MOU ชัดเจนครับเขาก็มึงแล้วเขาไปมึงแล้วเป็นที่ของไทย ทุกข่าวทุกสำนัก เขาดูแล้วก็เป็นที่ของไทย ท่านอย่าเพิกเฉยว่าต้องให้ถอนทหารออกมาจากหมู่หันถอนเนี่ยนะเขาก็เกิดเขาขุดก็ไม่อีกอะ ถอนออกอีกสิครับพี่น้องบ่เหลือแล้วครับ สิเหมือนว่าพนมดงรักไปแล้ว เอา ก็ฝากครับท่านรัฐมนตรีกลาโหม ฝากผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองครับนำไปวิเคราะห์ครับ ฟังนะครับฟังสื่อฟังครับ ที่เขาท้วงติง ต่อไปบ่มาสิไปอ้อนข้อต่ออุ่นเส้น อย่างเดียวเนาะ ครับ อธิปไตยของประเทศไทยก็ต้องรักษาครับท่านบ่มันสิไปอ่อนถอยออกมาคนละ2 กิโลถอยจะได้ที่ประเทศเจ้าของ เกิดเขาขุดก็มาอีก ก็ที่ว่าถอยออกมาอีกด้วยนี่ นี่แหละครับคือปัญหามัน เฮาอ่อนครับเดี๋ยวอ่อนหลายครับ อ่อนย่านตะพิกกัน เขาบ่เกรงใจเฮา เขาจะไปเกรงใจเขาคนยังครับผมถามเนี่ยเราจะให้เกรงใจใช่เราเป็นประเทศไทยเป็นประเทศประนีประนอม แต่มันโอเวอร์เกินไปก็ต้องจัดการครับ เอาขึ้นมาสิมาเป็นข้อพิพาทบ่ได้ครับเพราะว่าเขาสรุปแล้ว ตรงที่เขาขุดเขาลุกเข้ามาตั้ง250 โอ้ ตั้ง 2 กิโลครึ่งครับ มันเป็นไปได้จั่งใดครับ มันบ่มีพิพาท ก็นี่ก็ฝากครับ ท่านรัฐมนตรีกลาโหมครับ ให้เชื่อฟังครับเนาะ อย่าไปครับ อ่อนหลายครับ อย่าไปย้านหลาย ย้านสมเด็จฮุนเซนน่ะ ครับ เพราะว่าเขาก็อยากได้ของเขา อยากได้เนาะ คือบ้านเฮาอะพี่น้องครับ คือแหย่นากันไหมครับ กูก็ขุด ผู้สิขุดก็ขุดไปเรื่อยๆ ขุดไอ้ติ่งเงินแท้ ติ่งคูนาน่ะ ขุดไป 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 ครับ นั่นคือการขุดไปก็เอาดินถมลงไป ถิ่มลงไปอีกข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งครับ นั่นแหละคือการ เขาก็ลักษณะเดียวกันครับ จะเอาทีละนิดละน้อย เที่ยวมาจะว่าจบนี่จบ ยอมเขาติ แต่เพิ่นสิว่า รัฐบาลเฮาบ่ยอมไปเนาะพี่น้อง ถึงรัฐบาลประเทศประชาชนก็คงสิบ่ยอมเนาะ ก็ที่เขาขุดครับ แหย่ที่ไม่ได้ แหย่ไม่ได้ มันก็บ่ใช่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากครับรัฐบาล ท่านภูมิธรรมครับ หรือว่าผู้ใหญ่รัฐบาล ท่านนายกครับ ท่านนายกก็ครับ ก็ไปดูแล บ่แม่นความสนิทเป็นเพื่อน ก็แม่นอยู่ครับ แต่ว่าเพื่อนเอาเปรียบ มันก็บ่ใช่อะเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าฝากกับรัฐบาลไทย ฝากครับ แต่ว่าผมว่าแต่ทางเจ้าหน้าที่ทหารเฮานี่ครับ บ่ได้เสียบ่ยอมแน่นอนนะพี่น้องครับ คิดว่าเนาะ ก็ฝากท่านภูมิธรรมครับ ไปเมืองครับ ไปดูแล บ่อนสิว่าเขาแย่งมาบ่ได้ก็ให้ถอยทหาร เขาสิขุดมาอีก 2 กิโลเมตรก็สิให้ถอยทหาร หมดพอดีครับ เมืองไทยบ่เหลือดอก เอาฝากท่านนี้นะครับ ฝากท่านรัฐบาล ฝากท่านนายกอุ๊งอิ๊งครับ ฝากท่านภูมิธรรมครับ ครับ ไปแก้ไขเด้อครับ ครับ พอสินั่นกับจัดการผลักดันออกไปครับ เอา สวัสดีครับ ฝากแค่นี้นะครับ